สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ EP ที่ 139 นะคะ วันนี้มีพระมาให้รับชมทั้งหมด 21 รายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ 062664 นะคะ 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะคะพระทุกรายการรายการละ 300 บาทนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปรับชมพระรายการที่ 1 กันเลยนะคะ พระรายการที่ 1 นะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่ 1 นะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะคะ ต่อไปรายการที่ 2 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลังหนังสือนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 3 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะคะรายการที่ 2 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะคะ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 3 นะคะ จะเป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือเล็กนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่3นะคะเป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือเล็กนะคะ ต่อไปรายการที่4นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่4นะจ๊ะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ ต่อไปรายการที่5นะคะเป็น หลวงปู่ทวดเตารีดนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่5นะคะเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่6นะคะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่6นะคะ เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะ ต่อไปรายการที่7นะคะ เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่7นะคะ เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะ ต่อไปรายการที่8นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่8นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปรายการที่9นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่9นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ ต่อไปรายการที่10นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่10นะคะ เป็นพระหลวงพ่อคงนะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะ เป็น เหรียญเต่าหลวงปู่หลิวนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่11นะคะ เป็นเหรียญเต่าหลวงปู่หลิวนะคะ ต่อไปรายการที่12นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่12นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ ต่อไปรายการที่13นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันลงยานะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่13นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันลงยานะคะ ต่อไปรายการที่14นะคะเป็น เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ โอเคนะคะกับพระ รายการที่14นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ต่อไปรายการที่15นะคะเป็น จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ อุ๊ย โอเคนะคะกับพระรายการที่15นะคะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปรายการที่16นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 16 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะคะ ต่อไปรายการที่ 17 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอี่ยมลงยานะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 11 นะคะ เป็นพระหลวงปู่เอี่ยมลงยานะคะ ต่อไปรายการที่ 18 นะคะ จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่น 2 นะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 18 นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่น 2 นะคะ ต่อไปรายการที่ 19 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 19 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญ ปักกดหลวง พ่อเดิมลงยานะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญปักกลดหลวงพ่อเดิมลงยานะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นพระปิดตาวัดอนงค์นะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 21 นะจ๊ะ เป็นพระปิดตาวัดอนงค์นะคะ รายการที่ 21 นะคะ ก็เป็นรายการสุดท้ายนะคะของ EP ที่ 139 แล้วนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 นะคะ 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะคะ พระทุกรายการรายการละ 300 บาทนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามไว้ให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ วันนี้ก็จบ EP ที่ 139 เพียงเท่านี้นะจ๊ะ ขอบคุณจ้า